สี่วิธีฟื้นฟูตับง่ายๆ ที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ คุณรู้ไหมคะว่าตับเป็นอวัยวะที่ฟื้นตัวได้เอง แต่คนส่วนใหญ่มักทำให้มันแย่ลงโดยที่ไม่รู้ตัว วันนี้หมอจะมาบอก สี่ วิธีฟื้นฟูตับง่ายๆ ที่คนมองข้ามค่ะ หนึ่ง กินอาหารช่วง หกถึงแปด ชั่วโมง แล้วปล่อยให้ตับได้พัก ตับทำงานหนักตอนเรากินบ่อย แต่ถ้าเราทำ Intermittent Fasting If สิบหก แปด หรือ สิบแปด หก ตับจะได้ฟื้นตัวและทำลายไขมันที่สะสมที่ตับได้ สอง ลดน้ำตาลฟรุกโตส จากน้ำอัดลม น้ำผลไม้ เครื่องดื่มที่มีฟรุกโตสคอร์นไซรัป จากแอลกอฮอล์ โดยเฉพาะเบียร์ ฟรุกโตสจะตรงเข้าสู่ตับทันที ถ้ามากเกินตับจะเปลี่ยนมันเป็นไขมันพอกตับ ข้อนี้คนไม่รู้เยอะมากค่ะ คิดว่าน้ำผลไม้ดีต่อสุขภาพ สาม เพิ่มไฟเบอร์จากผักใบเขียว หรือผักตระกูลกะหล่ำ ไฟเบอร์ช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลและไขมัน ลดภาระของตับได้จริง สี่ หยุดกินดึก กลางคืนเป็นเวลาที่ตับควรได้ซ่อมแซมตัวเอง แต่ถ้าคุณกินข้าวตอนสามทุ่มตับต้องมานั่งย่อยไม่ได้พัก ใครที่อยากฟื้นฟูตับหรือลดไขมันพอกตับลองเริ่มจากสี่ข้อนี้ค่ะ ง่ายกว่าที่คิดแต่ต้องทำให้สม่ำเสมอ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ เซฟเก็บไว้หรือแชร์ให้คนที่เรารักนะคะ